AUTO JAM Holiday
สนับสนุนโดย กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน พเบรกเบนดิก ออโต้วิกเอน
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่2นะครับของรายการ Auto Jam Holiday
ครับผม
นะครับอย่างที่เรียนคุณตูนกับคุณผู้ชมไปนะในเบรกนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของแหมต้องบอกว่า3ตัวย่อ
ครับผม อืม
ที่เป็นตัวบ่งบอกรหัสความแรง
โอ้โห
นะเรียกว่าคนถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในแวดวง รถยนต์อยู่แล้วนะ
ชื่นชอบรถอยู่แล้วอ่ะ
เห็น3ตัวนี้เป็นอันรู้กัน
รู้เลยฮะ
นะครับกับ AMG ครับคุณตูนคุณผู้ชมครับ
ครับผม
AMG คุณตูนคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า นอกจากสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความแรงแล้วนะฮะ
ครับ
AMG เนี่ยยังเรียกว่ามีตำนานมากมายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสำนักแต่งเรียกว่าคู่บารมีของ Mercedes-Benz
โอ้โหถูกต้องนะฮะต้องบอกว่า
นะครับ
AMG นี่ที่เด็ดนะฮะประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ3ตัวครับซึ่งแน่นอนมีชื่อเสียงตั้งแต่ผมใช้ว่าโบราณกาล
ครับ ใช่
มาจนถึงปัจจุบันฮะความแรงก็ยังคงอยู่นั่นเองครับแต่จุดเริ่มต้นครับพี่ต้นน่าสนใจตรงนี้คือการใช้โรงโม่แป้งครับมาปรับเปลี่ยนเป็นโรงงาน
ครับ ครับ
แห่งแรกฮะ
ใช่ก็เรียกว่าการใช้โรงโม่แป้งเก่าแก่
ครับ
นะครับมาเปลี่ยนเป็นโรงเขาเรียกว่าเป็น modify แล้วก็ซ่อมบำรุงรถ
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นที่แห่งแรกที่กำเนิดของAMG
ครับผม
นะครับซึ่ง การก่อตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ ตัวอักษร AMG เนี่ยเกิดขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับเพราะว่า ถ้าดูนะครับศูนย์ที่ใช้ออกแบบแล้วก็พัฒนารถแห่งแรกของAMG นะฮะก็อยู่ที่เรียกว่าหมู่บ้าน โกรซาร์ปาร์คถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วย
อ่า
นะครับผู้ออกแบบนะครับของทาง Mercedes-Benz นะครับก็เป็นการเรียกว่าใช้ชื่อของผู้ออกแบบ นะครับผู้ก่อตั้ง
อ่าผสมกับเมือง
นะครับ ใช่
อยู่อ่ะ
ผู้ก่อตั้งก็คือ คุณฮานแวร์เนอร์ อัลเฟรดนะครับแล้วก็คุณแอร์ฮาร์ดเมลเชอร์การใช้ชื่อเนี่ยก็คืออัลเฟรดนะครับตัว
อืม
A
สองชื่อผู้ก่อตั้งแล้วก็เมืองอะฮะมาอยู่ในนั้น
ใช่นะครับ ถูกต้อง ก็คือเป็นเรียกว่า2คนที่รวมกันแล้วก็หมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านที่
ครับ อ่า สมัยนั้นนะฮะเขาเรียกว่าเป็นความหวังหมู่บ้าน
สมัยนั้นนะ ใช่แต่ผมบอกว่าไอการที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าการใช้ชื่อย่ออย่างเงี้ยมันคลาสสิกมาจนถึงปัจจุบันนี้
<laughs> ครับ อืม ใช้ตัวย่อนะครับ
นะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าการใช้ระยะเวลาในการที่จะเรียกว่าสร้างสรรค์ รถยนต์นะ
อืม
ของทาง AMG เนี่ยก็ถือว่าเขามีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืน
เพราะอะไรรู้ป่ะฮะเพราะในปี
ครับ
1971 ครับ AMG ครับ
ครับ
ได้สร้างรถเป็น 300 SEL 6.8 สีแดงฮะ
โอ้สีแดงคันนี้นะ
ซึ่งคันนี้เขาเรียกว่าเป็น iconic ของวงการมอเตอร์สปอร์ตเลยนะฮะ แน่นอนครับ AMG นี่เขาเรียกว่าไปกวาดรางวัลฮะที่สนามสปาฟรองโกชอมครับ
ครับ
โดยคะแนนรวมเนี่ยได้เป็นอันดับ 2 คิดภาพเลยท่านผู้ชม
อืม ครับ
พี่ต้นฮะ คนอื่นก็แข่งกันอยู่เลย AMG มาแซงปุ๊บได้ถ้วยรวมเลย
อืม
ก็เลยดังในชั่วข้ามคืนเลยฮะ
ใช่แล้วเขาบอกว่า AMG คุณตูนครับ
ครับ
ก็เรียกว่าแนวทางในการทำงานของเขาเนี่ยก็คือการพัฒนาจาก ผู้ผลิตเครื่องยนต์คุณผู้ชมครับ
อืม
ไปสู่ผู้ผลิตรถยนต์สมรรถนะสูง
อืม
นะครับเป็น sport saloon เป็น sport coupe ต่างๆนะครับอย่างที่เรียนไปอย่างในตัวนี้ครับ Mercedes-Benz 190e ในบ้านเรานี่ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะ
โอ้โห และยิ่งเขาเรียกว่าเป็น AMG ในยุคนั้นฮะ ที่เป็นอย่างที่บอกฮะวงการมอเตอร์สปอร์ตนี่เขาเรียกว่าต้อง
ใช่
respect ฮะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นต้อง
ใช่ครับ
respect กันเลย เพราะว่า AMG ได้ผลิตตัวเจ้า Mercedes 190e นะฮะ ที่เป็นลงทำการแข่งขันในการแข่งขันของ DTM
ใช่เขาเรียกว่าเป็น Touring Car Championship DTM
ถูกต้องฮะเขาเรียกว่าที่สุดของสายเยอรมันจะมารวมในนี้
นะฮะ ใช่แล้วก็เรียกว่าโหรถที่ หรูนะแต่ว่าในสนามแข่งเนี่ยลวดลายไม่ธรรมดา
โอ้ ต่อค่ะ
นะครับในการทำงาน
ครับผม
นะครับแล้วก็ในส่วนของ AMG นะครับพัฒนาการในการที่จะเป็นผู้พัฒนาแล้วก็ผลิตรถต้นแบบสปอร์ตต่างๆเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆแล้วคุณตูนเขาบอกว่าผลงาน
ครับผม
Masterpiece ของ AMG อีก1คัน1โปรเจกต์นะฮะก็คือตัว
ครับ
Mercedes AMG Project One
โอ้โห นี่ที่สุดแล้ว
อันนี้เป็นไงคุณตูน
อันนี้เขาเป็น hypercar
Hypercar นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็น hypercar ที่แนวทางการพัฒนาเขาเนี่ยต้องการให้นำมาวิ่งในท้องถนนจริงๆได้ด้วย
ท้องถนน เขาเรียกว่ายกเทคโนโลยีจาก
นะ
F1 นะฮะ มาเป็น
อืม
road car นั่นเองฮะ แรงม้าคันนี้อยู่ที่ 1,000 แรงม้าฮะ และที่สำคัญนะฮะ ทุกอย่างท่านผู้ชมเหมือนได้ขับฟอร์มูล่าวันเลยอ่ะถ้าพูดตรงๆนะ แต่มีกระดองครอบ
และที่สำคัญนะฮะ
ยังไงครับ
นอกจากรถของทาง Mercedes-Benz แล้วเนี่ย AMG เขายังเคยทำให้รถญี่ปุ่นเนี่ยนะคุณตูน
คนคงง AMG เนี่ยเถียงกันคอเป็นเอ็นเลย
ใช่ครับ
เป็นต้องเป็น Mercedes อย่างเดียว แต่เปล่าฮะ ในยุคหนึ่งฮะ อย่างเช่นหนังเรื่องเร็วฟ้าผ่า
อืม
เฉินหลงฮะจะขับเจ้าเครื่อง
ครับ
4G63 ที่เป็น Power by AMG
อันนี้ก็คือAMG Galant
มีการแลนด้วย
VR4 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่ถูกจูนให้แรงนะครับแล้วก็มีการติดตั้งเทอร์โบเพิ่มเข้าไปด้วย
ครับผม
นะฮะก็ทำให้ Mitsubishi เนี่ย ได้เรียกว่ามีการผนวกกับ AMG ใช่นะฮะข้ามค่ายข้ามชาติกันเลยนะครับ
collab ที่สำคัญครับอีกหนึ่ง
ครับ
signature ของ รถจากค่าย AMG ครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมถ้าใครสังเกตเปิดฝาเครื่องมา
ครับผม ครับ
จะเห็นเพจเล็กๆอยู่บนฝาเครื่องและจะมีลายเซ็นใครไม่รู้อยู่
เป็นแผ่นเพจ ครับ
<laughs> อันนั้นนะครับคือลายเซ็นของวิศวกรหรือช่างเครื่องครับ ที่จะมีลายเซ็นของตัวเองลงไปบนเครื่องทำให้แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถสืบสาวไปได้เลยว่า มาจากช่างคนไหนนั่นเองฮะ
ส่วนในช่วงหน้าคุณตูนครับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวของแวดวงรถเก๋งเล็กในบ้านเรานะฮะตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสของรถเล็กเนี่ยมา
ครับ
นะครับแล้วก็รถเล็กในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายโมเดลที่น่าสนใจโดยเฉพาะในตัวของคันนี้นะ MG5 นะฮะสีสันสดใสแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของ MG ในตลาดรถยนต์เก๋งเล็กบ้านเรา
ครับ
รวมไปถึงนะฮะคู่เทียบของเขาที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Honda City ในเวอร์ชันเทอร์โบนะฮะตัวนี้เฉพาะในโมเดลเดียวกันเองเนี่ยทั้ง
ครับ ซีดาน
ซีดานแล้วก็แฮชแบ็กเนี่ยคนก็เลือกไม่ถูกแล้ว
ครับผม
นะฮะ 2 คันนี้นะฮะโมเดลนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวมาชมกันครับ
Auto Jam Holiday.